สุขใจที่ได้มาพบหน้า พวกเรายุวกาชาดไทย สวัสดี สวัสดีมีชัย สดชื่นแจ่มใส สวัสดี สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดี สมาชิกยุวกาชาดนะคะ ต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนยุวกาชาดระดับ1ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนพุทธิโสพล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1วันนี้ก็มาพบกับกิจกรรม พัฒนาผู้เรียนยุวกาชาดกับคุณครูวิชุดา สารีอินทร์ ครูผู้นำกลุ่มยุวกาชาดระดับ1ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะเด็กๆคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้บทบาทและภารกิจของยุวกาชาดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสภากาชาดไทย ในกลุ่มกิจกรรมกาชาดและยุวกาชาดนะคะเด็กๆคะ จุดประสงค์การเรียนการรู้การจัดกิจกรรมในวันนี้ ข้อ 1 เพื่อให้สมาชิกยุวกาชาดมีความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทและภารกิจของยุวกาชาดข้อที่ 2 เพื่อให้สมาชิกยุวกาชาดมีความภาคภูมิใจในการเป็นสมาชิกยุวกาชาด ซึ่งวันนี้คุณครูก็ได้มีคลิปวิดีโอ ภารกิจและบทบาทหลักของสภากาชาดไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักของยุวกาชาดมาให้เด็กๆรับชมและรับฟัง เดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆคะ
สภากาชาดไทยมีภารกิจหลักทั้งหมด 4 ด้าน ดังนี้ การบริการทางการแพทย์และสุขภาพอนามัย สภากาชาดไทยให้บริการรักษาพยาบาล ฟื้นฟูสภาพ สร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคแก่ประชาชนและผู้ด้อยโอกาส ให้บริการชีววัตถุและยาปราศจากเชื้อที่มีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วย และปลอดภัยตามมาตรฐานสากล พร้อมทั้งเป็นศูนย์กลางจัดหาและบริการดวงตาและอวัยวะ ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลให้กับผู้ป่วยทั่วประเทศ จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง และบุคลากรด้านสาธารณสุข อีกทั้งผลิตบุคลากรพยาบาลเฉพาะทาง การบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย สภากาชาดไทยสามารถเข้าถึงผู้ประสบภัยอย่างรวดเร็ว และบริการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยทั่วประเทศ ครอบคลุมทั้งอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย ภัยแล้ง และภัยหนาว ผู้ประสบภัยได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีโดยการมีส่วนร่วมของสังคมและชุมชน มีการจัดการระบบอาสาสมัครอย่างเป็นระบบ พร้อมจัดทำแผนรับมือภัยพิบัติให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย เพื่อพัฒนาให้เป็นชุมชนต้นแบบพร้อมรับภัยพิบัติอีกด้วย การบริการโลหิต สภากาชาดไทยได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้มีหน้าที่หลักในการจัดหาโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอ ปลอดภัย และมีคุณภาพสูงสุด จากผู้บริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อนำไปใช้รักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ ทั้งในรูปโลหิต ส่วนประกอบโลหิต และผลิตภัณฑ์โลหิต ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้มีการดำเนินการโดยยึดมั่นในนโยบายคุณภาพ คือ บริการประทับใจ โลหิตและผลิตภัณฑ์ มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ปลอดภัยทั้งผู้ให้และผู้รับ การส่งเสริมคุณภาพชีวิต สภากาชาดไทย เป็นองค์กรผู้นำด้านอาสาสมัครของประเทศ ด้วยระบบบริหารจัดการอาสาสมัครแบบบูรณาการ เพื่อให้โอกาสอาสาสมัครของสภากาชาดไทย ได้ออกปฏิบัติงานที่เป็นการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ เด็ก และเยาวชนที่ด้อยโอกาส รวมถึงพระภิกษุ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อีกทั้งเพิ่มจำนวนอาสาสมัครที่ผ่านการอบรมตามเกณฑ์ของสภากาชาดไทย เข้าถึงประชาชน และประชาชนได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติงานของอาสาสมัครอย่างทั่วถึง อาสาด้วยจิตกุศล บริการเพื่อนมนุษย์ โดยมีหน่วยงานของสภากาชาดไทยทำงานสอดรับกับภารกิจหลักของสภากาชาดไทยทั้ง 4 ด้าน ดังนี้ 14 สำนักงานประกอบด้วย สำนักงานบริหาร เป็นศูนย์กลางการบริหารงานของสภากาชาดไทย มีหน้าที่รับผิดชอบด้านการประชุมผู้บริหารระดับสูง งานพิธีการ งานสารบรรณ การสร้างภาพลักษณ์องค์กร การสร้างความสัมพันธ์กับขบวนการกาชาดและเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศ การวางแผนยุทธศาสตร์และการบริหารจัดการความเสี่ยง สำนักงานกลาง มีหน้าที่ให้บริการและช่วยอำนวยความสะดวกแก่หน่วยงานต่างๆของสภากาชาดไทย รวมทั้งงานพิธีการทางศุลกากร การให้บริการยานพาหนะภายในสภากาชาดไทย กำกับดูแลหน่วยงานที่ให้บริการสังคมของสภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ มีหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์ รักษาฟื้นฟูสมรรถภาพ ป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพที่ได้มาตรฐาน ให้การฝึกอบรมและค้นคว้าวิจัยทางการแพทย์ เพื่อสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการ โดยให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยในทุกๆระบบแบบครบวงจร ดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพตามหลักจรรยาบรรณ และธรรมาภิบาล ในการเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์คุณธรรม โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา เป็นโรงพยาบาลในสังกัดของสภากาชาดไทย เปิดให้บริการทางการแพทย์ครบวงจรแก่ประชาชนทั่วไป ด้วยความเมตตาการุณบนมาตรฐานและจริยธรรมแห่งวิชาชีพ และได้นำระบบบริหารงานคุณภาพมาใช้พัฒนางาน เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของผู้มารับบริการ สถานเสาวภา มีหน้าที่ผลิตแบ่งบรรจุวัคซีน เซรุ่ม ชีววัตถุอื่น ๆ และน้ำยาปราศจากเชื้อ วิจัยและตรวจบริการทางวิทยาศาสตร์ การบริการเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า ให้คำแนะนำในเรื่องสัตว์มีพิษกัดและโรคเมืองร้อน สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างครบวงจร ทั้งการเตรียมพร้อมก่อนเกิดภัย การจัดการขณะเกิดภัย และการฟื้นฟูบูรณะสู่ภาวะปกติ บรรเทาทุกข์ผู้ด้อยโอกาส ตลอดจนการประชานามัยพิทักษ์เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้มั่นคง ทัดเทียมและยั่งยืน สำนักงานยุวกาชาดมีหน้าที่ในการปลูกฝังอบรม และเผยแพร่ให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจในหลักการ และอุดมการณ์ของสภากาชาดไทยในด้านมนุษยธรรม มีศรัทธาต่อกาชาดและเข้าร่วมกิจกรรมกับสภากาชาดไทยอย่างต่อเนื่อง สำนักงานอาสากาชาดมีหน้าที่พัฒนาฝึกอบรมอาสากาชาดให้เป็นอาสาสมัครที่มีประสิทธิภาพ เพื่อสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทย 4 ประการ และกิจกรรมโครงการต่างๆของสภากาชาดไทย สามารถระดมอาสากาชาดให้ปฏิบัติภารกิจได้ทันท่วงที ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ มีหน้าที่ในการจัดหาโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอ ปลอดภัย และมีคุณภาพสูงสุด จากผู้บริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อนำไปใช้รักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ ทั้งในรูปโลหิต ส่วนประกอบโลหิต และผลิตภัณฑ์โลหิต สำนักงานจัดหารายได้ มีหน้าที่จัดหาเงินรายได้โดยวิธีต่างๆ เพื่อใช้จ่ายในกิจการของสภากาชาดไทยให้เพียงพอ รวมทั้งการดูแลผู้บริจาค ผู้มีอุปการะคุณ และสมาชิกประเภทต่างๆของสภากาชาดไทย สำนักงานการคลัง มีหน้าที่ในการบริหารจัดการงานงบประมาณ งานการเงิน งานการบัญชี การกำกับดูแลมาตรฐานทางด้านกฎระเบียบ ข้อบังคับ และหลักเกณฑ์ด้านการเงิน การบัญชี และการพัสดุ รวมทั้งการจัดหาผลตอบแทนทางการเงิน อันเกี่ยวด้วยเงินของสภากาชาดไทย ตลอดจนเป็นศูนย์ข้อมูลสารสนเทศทางการเงิน และการคลังของสภากาชาดไทย สำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคล มีหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการบริหารงานบุคคลของสภากาชาดไทย โดยศึกษาวิเคราะห์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล การพัฒนาโครงสร้างองค์กร การวางแผนและบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล การพัฒนาระบบ การสรรหาและคัดเลือก การปรับปรุงกระบวนการ และวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพ สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด มีหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการประสานงานการดำเนินกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัดและกิ่งกาชาดอำเภอ ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของงานเหล่ากาชาดจังหวัด กิ่งกาชาดอำเภอในภูมิภาคให้สามารถสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทย เพื่อให้เป็นที่พึ่งของประชาชน ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ และผู้ประสบภัย สำนักบริหารความเสี่ยงและควบคุมภายใน มีหน้าที่วางแผนและจัดทำกรอบการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาการบริหารความเสี่ยงขององค์กรในภาพรวมและสนับสนุนการดำเนินงานของคณะกรรมการความเสี่ยงของสภากาชาดไทย 6 หน่วยชำนาญพิเศษประกอบด้วย ศูนย์ดวงตา มีหน้าที่จัดเก็บและรวบรวมดวงตาจากผู้บริจาคที่เสียชีวิตแล้ว ด้วยเทคนิคมาตรฐานสากล เพื่อมอบให้จักษุแพทย์นำไปใช้รักษาผู้ป่วยอย่างเท่าเทียมและยุติธรรม ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู มีหน้าที่ให้บริการรักษาพยาบาล ฟื้นฟูสมรรถภาพของร่างกาย จิตใจ สังคม และเศรษฐกิจแก่ผู้ป่วยทุพพลภาพ ให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ ศูนย์วิจัยโรคเอดส์ มีหน้าที่ในการดำเนินงานด้านการป้องกันและรักษาโรคเอดส์ โดยอาศัยขบวนการวิจัยเพื่อสร้างรูปแบบที่เหมาะสมกับสังคม มุ่งเน้นในเรื่องการให้บริการของคลินิกนิรนาม การศึกษาวิจัยทั้งด้านการแพทย์และสังคมในทุกภาคส่วน รวมทั้งถ่ายทอดผลักดันและสนับสนุนนโยบายที่เกี่ยวกับเอดส์ของประเทศและภูมิภาค ศูนย์รับบริจาคอวัยวะ มีหน้าที่รับบริจาคอวัยวะ และเนื้อเยื่อที่ปลอดภัยจากผู้บริจาค เพื่อนำมารักษาผู้ป่วยทั่วประเทศอย่างเพียงพอ โดยมีบทบาทกำกับ ดูแล ควบคุม การบริจาคและการปลูกถ่ายอวัยวะในประเทศให้เป็นไปตามมาตรฐาน ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ มีหน้าที่พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทย เป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงให้คำปรึกษา และร่วมพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของหน่วยงานอื่น ๆ รวมทั้งมีหน้าที่พัฒนาบุคลากร และผู้บริหารให้มีศักยภาพในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย มีหน้าที่ในการจัดการฝึกอบรมและเผยแพร่ความรู้ด้านปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย รวมทั้งเป็นแหล่งอ้างอิงทางวิชาการแก่สังคมด้านการปฐมพยาบาล และด้านสุขภาพอนามัยของสภากาชาดไทย มุ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เด็ก และเยาวชนด้อยโอกาส 5 หน่วยงานพิเศษประกอบด้วย สำนักงานโภชนาการสวนจิตรลดา โครงการในพระราชดำริ จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ที่ทรงมีความห่วงใยต่อองค์พระประมุขพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ในการที่จะให้ใช้หลักโภชนาการและโภชบำบัด โดยคิดคำนวณคุณค่าสารอาหาร และการประกอบเครื่องเสวยเป็นไปโดยถูกต้องเหมาะสม มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย มีหน้าที่ให้การสงเคราะห์แก่เด็กและผู้เยาว์ที่ถูกทอดทิ้งไว้กับสภากาชาดไทย รวมทั้งเด็กและผู้เยาว์ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆ สำนักงานจัดการทรัพย์สิน มีหน้าที่บริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ของสภากาชาดไทยที่ได้รับบริจาคมา และมิได้ใช้ประโยชน์ในกิจการของสภากาชาดไทย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สภากาชาดไทย สำนักงานตรวจสอบสภากาชาดไทย มีหน้าที่ช่วยกรรมการสภากาชาดไทย ในการสร้างระบบกำกับดูแลกิจการที่ดีให้ได้มาตรฐาน และเป็นไปตามแนวทางที่ถูกต้อง สำนักบริหารระบบกายภาพ มีภารกิจหลักในการควบคุมและสนับสนุนการดำเนินงานด้านบริหารจัดการอาคาร สถานที่ และระบบสาธารณูปโภคให้มีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามมาตรฐานและผังแม่บทของสภากาชาดไทย 1. สถาบันการพยาบาล สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย มีหน้าที่ในการจัดการศึกษาสาขาพยาบาลศาสตร์ การวิจัย การส่งเสริมวิชาการ และการพัฒนาบุคลากรทางการพยาบาลตามข้อบังคับสภากาชาดไทย ผลิตบัณฑิตสาขาพยาบาลศาสตร์ที่มีความเป็นกาชาด และมีคุณภาพในระดับสากล หน่วยงานของกาชาดที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดหรืออำเภอ เช่น เหล่ากาชาดจังหวัด กิ่งกาชาดอำเภอ สถานีกาชาด ภาคบริการโลหิตที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนั้นๆ ซึ่งทำหน้าที่ตามภารกิจของสภากาชาดไทยในส่วนกลาง แต่มีหน่วยงานในพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวก และเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างทั่วถึงในพื้นที่จังหวัดหรืออำเภอนั้นๆ สภากาชาดไทยมีหน่วยงานในส่วนภูมิภาค ดังนี้ และในปัจจุบันศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ ยังจัดตั้งหน่วยรับบริจาคโลหิตประจำหรือ Fixed Station แห่งใหม่ ย่านวงสว่าง ซึ่งเป็นสถานที่รับบริจาคโลหิตแห่งแรกในประเทศไทย ที่มีลักษณะเป็นบ้านทรงไทย สำหรับผู้ที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภากาชาดไทย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ สายด่วนสภากาชาดไทย 1664 ในวันและเวลาทำการ สภากาชาดไทย บรรเทาทุกข์ บำรุงสุข บำบัดโรค กำจัดภัย
ค่ะนักเรียนคะจะสังเกตได้ว่าสภากาชาดไทยของเรา มีบทบาทและภารกิจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสำนักงานยุวกาชาดที่เด็กๆสังกัดอยู่นั้นก็อยู่ในสภากาชาดไทยด้วย เด็กๆลองพาคุณพ่อคุณแม่ หรือชวนพี่ๆลุงป้าน้าอานะคะ ไปบริจาคโลหิตได้ที่สถานที่บริจาคโลหิต ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย เพื่อจะได้ช่วยเหลือสภากาชาดไทย และเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ บทบาทและภารกิจของยุวกาชาดก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในกิจกรรมถัดไปนะคะเด็กๆคะ
ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณาชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ